twenty-four seven got you on my mind. Think about you all.
สวัสดีเราเอกเอง ใครๆก็ชอบมองว่าเราเป็นคนติงต๊อง แต่จริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนเอาการเอางานมากเลยนะ เราอะตื่นเช้ามาประชุมออนไลน์กับลูกทีมทุกวันเลยนะ เรื่องงานอ่ะเราเป๊ะไม่มีพลาดแต่ว่าอุ้ย อาจจะพลาดกันได้ ประชุมเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องไปออกกำลังกายกันต่อ นี่ไม่ได้สร้างภาพนะ แต่ว่าเราอ่ะรักสุขภาพจริงๆ คลุกคลีคลุกคลีเราอ่ะเป็นสัตว์สังคมพอตกค่ำก็ต้องตีป้อมกับเพื่อนซะหน่อย พอตกดึกอ่ะก็จะดูซีรีส์อินน้ำหูน้ำตาเล็ดกันเลยล่ะ มีหลายคนอะสงสัยว่าทำไมเราอ่ะถึง energy เหลือล้นขนาดนี้ เราบอกให้ก็ได้ก็เพราะว่าเรามี Game-On อันนี้นี่ไง อันเนี้ยซองสีม่วงจะเป็นรสองุ่นนะ เราชอบกินมากๆเลย ส่วนอันเนี้ยซองสีชมพูจะเป็นรสเลมอน mix ราสเบอร์รี่ ถ้าวันไหนรู้สึกเพลียๆก็แค่ฉีก ชง แล้วก็ดื่ม แค่นี้ก็ช่วยให้สมองสดชื่นตื่นตัวแล้วล่ะ เย้ ถ้าใครสมองล้าไปตามหาอาหารสมองให้พร้อมลุยกับทุกกิจกรรมกันได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอืม คิดจะเพิ่มพลังสมองต้อง Game-On เลยนะครับ